สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 กับดวงชะตาคนที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่ 5 นะครับ ที่ผมทำราศีมีนกับราศีกันออกมาก็ด้วยเพราะว่ามีหมอดูเก่งๆหลายๆท่านมาชี้ว่า คนสองราศีเนี่ยกำลังเจอกับภาวะวิกฤตอย่างหนักหลังจากที่ดาวราหูย้ายเมื่อช่วงวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่พอผมมาเปิดดวงดูแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่คิด ในบางคนที่เกิดราศีมีนหรือราศีกันอาจจะเกิดความทุกข์ใจทรมานใจอย่างแสนสาหัส กับต้องเจอภาวะวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจไม่พอแล้วยังต้องมาเจอดวงชะตาของตัวเองที่ต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่แล้วกลายมาเป็นราหูย้ายตัวเองต้องมีวิกฤตหนักครับอีกเลยเกิดความบั่นทอนในใจทำให้ผมเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำแล้วพอมาเช็คดวงชะตาปุ๊บ ก็รู้ว่า2ราศีที่ว่าเนี่ยราศีกันกับราศีมีนที่ทำในวันนี้ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดนะครับมีราศีกันนั่นแหละที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่สุดท้ายก็ผ่านพ้นได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า หากเราตั้งมั่นอยู่ในบุญกุศลรับรองได้เลยว่าทุกอย่างผ่านพ้นได้แน่นอนนะครับก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันเนี่ยเกริ่นมาพอสมควรนะครับก็ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้หลายๆท่านที่เข้ามาดูคลิปแล้วต้องทุกข์ทรมานใจหรือว่าต้องไปมัวแต่กังวลวิตกไม่เป็นอันทำมาหากินเวลาที่มีคำทำนายจากอาจารย์หมอดูดังๆทำนายเข้ามา ต้องบอกว่าอย่างนี้ในบางครั้งบางทีเนี่ยนะครับเราควรจะฟังหูไว้หูใช้วิจารณญาณในการรับฟังไม่ใช่ว่าเราจะตกลงเชื่อเสียทั้งหมดทุกอย่างที่เขาพูดมาเพราะฉะนั้นเราต้องมีสติปัญญาของตัวเองด้วยจึงจะดีนะครับ สำหรับคนที่เกิดในราศีมีนหรือทุกๆราศีถ้าต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์Surely ก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแต่แนะนำให้ทักเป็น ID Line มาจะชัดเจนกว่าเพราะรายละเอียดทั้งหมดผมจะส่งเข้าไปให้ใน LINE เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลใจว่าทักไลน์มาแล้วผมจะไม่ตอบทุกท่านนะครับแต่ถ้าโทรมาเนี่ยในบางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้รับเป็นประมาณนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งการทำนายดวงชะตาในตรงนี้เป็นการทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆให้กับคนราศีมีนที่มีลัคนาราศีมีนก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันคนราศีอื่นเข้ามาดูก็อาจจะต้องวิเคราะห์ไปด้วยขณะเดียวกันคนราศีมีนเองเวลามาดูก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะทำนายดวงแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษนั่นเอง เอาละครับมาเริ่มต้นกันในเรื่องของการงานก่อน ถ้ามองเรื่องของการงานชาวราศีมีนในรอบปักนี้การงานไปได้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ที่ผ่านมาคุณอยู่ในภาวะที่ย่ำแย่พอสมควรทีเดียวคิดมากกังวลวิตกไม่ค่อยจะมีความสุขกับงานที่คุณทำ อยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานแต่ก็ด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างทำให้คนราศีมีนไม่สามารถทำได้อันนี้หมายถึงที่ผ่านมาแต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงวันที่1 มิถุนายน1 พฤศจิกายน คนราศีมีนการงานถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นครับผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำจนทำให้คุณเนี่ยก้าวผ่านวิกฤตที่เป็นอยู่สำหรับกลุ่มงานที่ดีมากๆในรอบปักนี้คือคนที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจหรือทำงานเป็นข้าราชการต่างๆก็ต้องบอกว่าโดดเด่นรวมถึงท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินงานด้านการบริการ หรือคนที่เป็นหมอนวดนวดจับเส้นจับเอ็นต่างๆตามแผนโบราณตามวัดโนนวัดนี้อันนี้ถือว่าเด่นมากนะครับรวมถึงคนที่เป็นนักโหราศาสตร์หรือคนที่อยู่ในกลุ่มขององค์เทพต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเด่นเช่นเดียวกันนะครับ ดารานักร้องนักแสดงศิลปินต่างๆก็ถือว่าไม่เบาเช่นเดียวกันในรอบปักนี้นะครับ ส่วนพนักงานบริษัทห้างร้านทั่วๆไปก็การงานไม่ต้องกังวลใจไปได้เรื่อยๆคุณยังสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้อย่างสบายไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานเหมือนเช่นที่ผ่านมาเพราะหลังจากที่เราผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะแยะมันสอนให้เรารู้จักว่าหากเราใจเย็นสุขุมไม่คิดมากแล้วไม่ผลีผลามมันจะทำให้อะไรๆที่ติดขัดอยู่ในราบรื่นขึ้นก็เลยทำให้คนที่เกิดในราศีมีนเริ่มเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านการงานยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจยกเว้นแต่ว่าคนราศีมีนท่านใดหากแม้นต้องการอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวในรอบปักเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่จะออกมาทำ แต่ถ้าจะทำจริงๆคือไม่ไหวแล้วงานประจำที่ทำอยู่มันไม่ไหวมันติดขัดมันมีปัญหา บางครั้งทะเลาะกับเจ้านายบางทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานบ้างไม่อยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงาน ถ้าออกมาในลักษณะแบบนี้ต้องเรียนตรงๆกันนะครับว่าถ้าจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวคนราศีมีนในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิ้นไปถึงเดือนมิถุนายนหรือเอาง่ายๆถึงสิ้นปีเนี่ยควรจะทำอาชีพเกี่ยวกับพวกการขายพวกอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งอาหารจานด่วนข้าวต้มโต้รุ่งหรือหากแม้นใครที่มีความรู้ในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ต่างๆก็สามารถที่จะทำอาชีพแบบนี้ได้ถ้าเป็นร้านอาหารหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับของกินควรเน้นการขายในช่วงเวลากลางคืนจะดีที่สุดครับในรายที่จะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะแต่ถ้าจะไปเปิดธุรกิจใหม่ๆลงทุนมากมายมหาศาลในรอบปักนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีอาจจะต้องรอในช่วงจังหวะที่ผ่านปี66ไปแล้วค่อยเริ่มต้นจะดีที่สุดนะครับ หากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาการงานคนราศีมีนในรอบปักนี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดความกังวลวิตกคิดมากยังผวาหรือว่าหลอนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางๆปีที่ผ่านมายังพูดง่ายๆว่ายังไม่ค่อยสนิทใจนักยังรู้สึกกังวลใจอยู่ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่ ก็เลยทำให้คนราศีมีนเกิดความกังวลใจแต่ต้องเรียนตรงๆว่าตอนนี้ดวงของคุณเนี่ยตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมเดือนนี้เป็นต้นไป ชาวราศีมีนดวงชะตาจะค่อยๆพลิกผันดีขึ้นตามลำดับ ที่ย่ำแย่อยู่ก็จะกลับมาดีขึ้นขอให้คุณรักษามาตรฐานงานของคุณไว้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลใจกับสิ่งที่หลายๆท่านได้ยินได้ฟังมาว่าเมื่อราหูย้ายวันที่17ตุลาไปแล้วจะต้องได้รับผลกระทบหนักหนาสาหัสกันอย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากนักนะครับขอให้มีสติหมั่นระลึกนึกถึงเรื่องราวของบุญกุศลที่เราทำบ่อยๆจะดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของความรัก คนราศีมีนจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างหวาดระแวงบางครั้งเวลาเขาคุยเขาพูดกับใครหรือหายไปนานๆบางทีคุยไลน์กันทุกวันวันละ 4-5 ประโยคแต่พออยู่ๆวันดีคืนดีเขาหายเงียบไปเนี่ยคนราศีมีนจะวิตกกังวลใจบางคนไม่เป็นอันหลับอันนอนไม่เป็นอันทำมาหากินถึงขนาดดิ้นพลาดเมื่อคนรักคู่ครองไม่ไลน์ไม่โทรหา เหล่านี้ก็จะกลายเป็นอุปสรรคทำให้การงานของคุณมีปัญหาติดขัดบางครั้งผู้หลักผู้ใหญ่เขาตำหนิติเตียนมา เราก็ไม่สามารถที่จะโต้แย้งได้เพราะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะนั้นคนราศีมีนก็ควรจะระมัดระวังเรื่องของอุปสรรคตรงนี้บ้างจะดีที่สุดนะครับ มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับการเงินคนราศีมีนเจ้าชะตาต้องบอกว่าที่ผ่านมาการเงินคุณติดขัดไม่ค่อยราบรื่นแต่หลังจากวันที่ 28-29 เป็นต้นไปคุณเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแต่ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเงินก้อนนี้มันมาเร็วแล้วก็พร้อมที่จะออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกัน คุณจะต้องวางแผนการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของการเงินให้เป็นระบบระเบียบ หากแม้นใครที่เกิดราศีมีนแล้วกำลังจะไปทำธุรกรรมทางการเงินกู้แบงก์กู้ธนาคารคุณกู้ได้แต่ก็ต้องเรียนตรงๆว่ากู้ได้ไม่เต็มนะครับจะต้องอาศัยคนช่วยค้ำหรือคนช่วยกู้หรือว่ากู้ร่วมจึงจะมีโอกาสได้เต็มตามที่ต้องการ หรือหากแม้นเรากู้เงินได้แล้วเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะกู้มาทำอะไร แล้วต้องทำให้มันสำเร็จวัตถุประสงค์นั้นแล้วค่อยคิดการอ่านใหม่ว่าจะทำอะไรต่อหากแม้นเงินเหลือจะดีที่สุด เพราะอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเงินก้อนนี้เข้ามารวดเร็วมากแล้วสุดท้ายมันก็จะออกไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันถ้าเราไม่วางแผนการใช้จ่ายเงินมันจะทำให้เหมือนกับสามล้อถูกหวย เข้ามาปุ๊บปุ๊บปั๊บเป็นหนี้เป็นสินกินเช่าจ่ายจ่าย วันเดียวหายเกลี้ยงกลายเป็นหนี้สินมโหฬารก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีเงินในระบบคนราศีมีนมาได้เต็มที่ขณะเดียวกันเนี่ยเงินนอกระบบก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ชาวราศีมีนมีดวงดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความฝันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ sixth sense ที่ตัวเรามีอยู่เพราะด้วยคนราศีมีนเองถ้ามองลึกๆเป็นคนที่มี sense เป็นคนที่มักจะมีความฝันแปลกๆบางคนอาจจะเคยฝันเห็นบ้านเก่าเมืองเก่าสมัยศรีอยุธยาก็ว่ากันไปหรืออาจจะเคยฝันไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยเหล่านี้จะกลายเป็นฝันที่เป็นมงคลนำเรื่องราวการเงินโชคลาภมาให้กับคนราศีมีนในช่วงวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้คนราศีมีนเองก็ต้องมีพื้นฐานของบุญกุศลอยู่กับตัวบ้างจึงจะดีถ้าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมา บุญกุศลของเราดูล่อยหลอหรือเรารู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนักกับบุญที่เรามีอยู่มันจะพร่องไปหรือว่ามันจะมากขึ้นหรือว่ามันจะอย่างไรหากแม้เรารู้สึกแบบนี้แนะนำอย่างนี้ครับในรอบปักนี้ก่อนที่จะเสี่ยงโชคหรือก่อนที่เราจะทำการมงคลอะไรต่างๆก็ตามแนะนำร่วมบุญบริจาคปัจจัยค่าไฟให้กับวัดวาอารามหรือวัดเก่าๆที่ท่านขาดแคลนก่อนก็ได้ รวมถึงทำบุญถวายสังฆทานชุดหลอดไฟสายไฟก็ได้หรือจะเป็นไฟฉายอัฐบริขารขององค์พระภิกษุสงฆ์เวลาท่านเดินธุดงค์ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนี่ก็ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับรวมถึงการทำบุญใส่บาตรตามโอกาสในช่วงเช้าๆก่อนไปทำงานหรือว่าวันที่เราหยุดก็ได้และสุดท้ายคนราศีมีนให้หมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาบุญกุศลตรงนี้จะนำพาให้คนราศีมีนเนี่ยประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากที่คนราศีมีนสั่งสมบุญบารมีพอสมควรแก่การแล้วคราวนี้เราก็มาดูกันว่าหากอยากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในรอบปักนี้ควรจะเป็นที่ไหนจึงจะเป็นมงคลกับชีวิตถ้าชาวราศีมีนท่านใดมีบ้านช่องห้องหออยู่ในที่ทั้งสองนี้คือทิศใต้และทิศตะวันตกเราสามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศทั้งสองของเราได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในทิศทั้งสองนี้ชาวราศีมีนควรนมัสการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนี้ครับ กราบขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงก็ได้ขอพรโชคลาภกับความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์กับองค์พระนอนที่วัดโพกรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง รวมถึงจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่นครปฐมก็ได้หรือจะเป็นการเข้าไปกราบสักการะขอพรโชคลาภกับองค์หลวงปู่หลิวขี่เต่าที่วัดไร่แตงทองก็ได้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะครับคนราศีมีนแนะนำไปสักการะบูชาขอพรโชคลาภกับองค์หลวงพ่อโตที่วัดม่วงอ่างทอง เวลาเราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเจอแม่ค้าที่มีลักษณะที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไป ก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคได้เพราะในดวงของคนราศีมีนเนี่ย การเสี่ยงโชคซื้อหวยเนี่ยสถานที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือวัดวาอารามที่เดินทางไปทำบุญหรือจะเป็นเทวสถานต่างๆก็ได้นะครับอ๋อและอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายลืมบอกไปก็คือองค์พระพิฆเนศที่วัดสมานรัตนารามหรือจะเป็นที่วัดโพรงอากาศก็ได้ครับใครที่สะดวกตรงไหนใกล้ตรงไหนก็แวะกันไปได้เลย เมื่อคนราศีมีนเนี่ยร่วมบุญกุศลแล้วนะครับทำบุญเสริมดวงชะตากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คราวนี้ก็มาดูกันว่า ดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไรนะครับทิศมงคลนำโชคสักครู่เนี่ยผมเรียนไปแล้วก็คือทิศใต้และก็ตะวันตก2ทิศ ส่วนดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงขาวอวบๆนิดนึงนะครับอายุเนี่ยประมาณ40ขึ้นจากทิศใต้นำโชคลาภมาให้กับคนราศีมีนแบบขาจรส่วนถ้าเป็นการซื้อกับแผงประจำคนราศีมีนซื้อได้ทั้งสองทิศก็คือทั้งทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกแต่ก็ควรจะเน้นคนขายวันที่เวลาและสถานที่เป็นเกณฑ์ด้วยจึงจะดี ส่วนเลขมงคลนำโชคชาวราศีมีนนอกเหนือจากความฝันที่คุณได้มาแล้วคนราศีมีนมีเลขนำโชคดังนี้ก็คือ เลข1เลข6เลข8เลข9นะครับเลขเหล่านี้จะเป็นเลขที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ sixth sense ทั้งหมดเพราะฉะนั้น ลองดูว่าเราชอบเลขไหนอย่างไร วันที่อันเป็นมงคลอุดมฤกษ์ของคนราศีมีนก็คือวันที่26 29 30 31และวันที่1ครับ ส่วนเวลา 9:29 น. 12:29 น. 16:19 น.และเวลา 19:19 น.ครับ ส่วนสถานที่เมื่อสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือว่าในวัดที่เราเดินทางไปทำบุญรวมถึงเทวสถานที่เราเดินทางไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะเป็นหน้าธนาคารรวมถึงศูนย์ราชการทุกแห่งแล้วก็หน้าโรงรับจำนำ ใครที่เดินผ่านไปแถวนั้นหรือว่ามีเหตุที่จะต้องไปแถบโน้นในส่วนที่ผมพูดถึงก็ลองเสี่ยงโชคได้เลยแต่ควรจะมองหาดาวคู่มิตรของตัวเองไปด้วยนะครับ ถ้าถามผมว่าคนราศีมีนเนี่ยโชคลาภก้อนใหญ่สักเพียงไหนก็ต้องเรียนว่าเป็นโชคลาภที่ใหญ่พอสมควรทีเดียวบางคนอาจจะเป็นชุด5ใบ3ใบ2ใบก็สุดแท้แต่ว่าดวงชะตาจะชักพาไปแบบไหนนะครับบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่2ที่3ที่4ก็สุดแท้แต่ว่าบุญเราทำมาอย่างไร แต่ที่แน่ๆคนราศีมีนเนี่ยต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีเพราะเงินก้อนนี้เข้ามาเร็วแล้วก็ออกไปรวดเร็ว นะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนราศีมีนทุกท่านจะต้องถูกหวยขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าคนราศีมีนทุกท่านจะไม่มีโชค ทั้งหมดมันอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละคนเพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้เป็นดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับคนที่เกิดในราศีมีนมหาเฮงอันดับที่5กับผมหมอกฤษณ์Surelyนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัว Exclusive ก็ติดต่อเข้ามาที่ ID Line 0911451591 จะได้รับรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับแต่ถ้าโทรเข้ามาเบอร์เดียวกัน 0911451591 ในบางครั้งผมอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะว่าถ้าติดสายไลน์อยู่ก็อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าโทรศัพท์ผมมันยังเป็นเครื่องเก่าอยู่ถ้าเกิดว่าติดสายไลน์ปุ๊บแล้วผมกดรับปุ๊บเนี่ยสายมันจะตัดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่รับโทรศัพท์ถ้าหากติดสายไลน์อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยกันไปตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละครับกับราศีมีนมหาเฮงอันดับที่5ก็คงจะลากันไปแล้วสำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงของตัวเองก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ